ซื้อลูกเทนนิสที่ดีแคทลอนเคยสงสัยไหมครับว่า 160 120 110 ต่างกันยังไง เริ่มที่ความนิ่มของลูก 110 เนี่ยเป็นลูกที่เหมาะสำหรับเด็กที่เพิ่งหัดเล่นเลย ตัวจิ๋วๆ มันจะนิ่มสุดดูนะ ส่วน 120 เนี่ยมันจะหนาขึ้นมานิดนึง เขาเรียกว่าเทนนิส 10 สำหรับน้องที่แข่งขันรุ่นอายุไม่เกิน 10 ปี ส่วน 160 คือบอลตะกร้านะครับ เหมาะสำหรับการฝึกซ้อมทั่วไป วัยไหนก็ได้ ใช้ในการตีโต้ ตีโต้บอล ตีหยอดบอลได้หมดเลย จะแข็งที่สุดเลยนะ แล้วถ้าเป็นคนที่ตีเทนนิสเป็นงานอดิเรกหรือว่าใช้ในการแข่งขันล่ะ แนะนำนี่เลย 920 และ 930 นะครับผม ตัวนี้สามารถใช้ในการซ้อมการแข่งได้จริงเลย เพราะว่าได้รับการยอมรับในการแข่งขันหมักเซโอเพนที่ฝรั่งเศสด้วยนะ ส่วนตัวนี้เป็น all court ไม่ว่าจะคอร์ตดิน คอร์ตหญ้า คอร์ตปูน คอร์ตกีตาร์ไม่มีนะครับผม ใช้ได้ทุกอันเลยนะครับ ราคาก็ถูก 4 ลูก 140 4 ลูก 150 บาท สนใจอยากซื้อไปลองมาลองได้ที่ดีแคทลอนสะพานใหม่นะครับ หรือว่าสั่งออนไลน์ก็ได้นะ ไม่ต่อจากบ้าน save ตัวเองด้วยทุกคน แล้วเจอกัน